จารย์สมหวังก็รวยแล้วรวยอีกรวยซ้ำรวยซาก ผู้บ่รวยผู้จนก็ขอให้รวยนะบาดนี้ เอ้ใกล้สิออกพรรษาแล้วดิให้มันเป็นบุญเป็นกุศลเด้อ เออ ให้เป็นบุญเป็นกุศล ให้มันเป็นอานิสงส์ผลบุญอืม เอาอาจารย์ก็ฝันดีนะครับเด้อพ่อพี่น้องนะครับงวดที่แล้วก็ งวดก่อนก็เข้าเข้าศูนย์หก เออศูนย์หกก็เข้าเด้อพ่อพี่น้องงวดว่างานก็เข้าก็เข้าหกสองครับพ่อพี่น้อง ก็ถือว่าเป็นอานิสงส์ผลบุญ ก็ดีใจภูมิใจกับญาติธรรม ลูกๆหลานๆปู่แปดศอกเพิ่น พอปู่แปดศอกมาอยู่นำอาจารย์
เสียงหยัง
เออ กดถิ่มรถกดถิ่มรถ
บ่เห็นหม้องกด
อืม นะให้มันเป็นบุญเป็นกุศลเด้ออีหยังก็ได้ เออ โอ้ให้ว่า
ก็ย่าต้องเดี๋ยวมันก็ดับ
มื้อ ให้ว่ามื้อ มื้อวันที่สิบห้า หวยมาเปลี่ยนอาจารย์ บวงสรวงได้หนึ่งสี่สี่กับเก้าแปด เพิ่น นางฟ้าสองคนเขามาเปลี่ยนหวย บอกว่าเสาหกต้น แล้วก็เสาต่ออีกหกต้น
ครับ
แต่ว่านางฟ้าบอกว่าเป็นเมียเก่าสองสองคน อาจารย์ตีไว้หก สองสองเลย เออแต่ว่าหลวงปู่เพิ่นหลวงปู่เศรษฐีเพิ่นโทรไปว่าหกบ่มีอาจารย์ก็เลยเอา เอาเก้าสองหกลงไป เก้ากับหกก็ตัวเดียวกันนั่นแหละ
แม่น
เออก็เลยเอาลงไปก็ถือว่าโชคดีกันอยู่ นะฮะก็ถือว่าโค้งสุดท้ายเพิ่นก็ได้มาเปลี่ยนหวยให้ก็เป็นบุญ บาดนี้ล่างหัวเลขเด้บัดนี้ ล่างหัวเลขนี่ พอล่างหัวเลขปุ๊บฝันเลยคืนนั้น
ค่ะ
ฝัน ฝันว่าผู้ชายนี่เผากบกบจังได๋ว่าตัวใหญ่คักแท้พี่แล้วกบอ่ะ บักใหญ่เผาแล้ว เพิ่นบัดเอามาให้ เอากบมาให้จังได เอากบมาให้ ก็เลยว่าโอ้ฝันเห็นกบสิตีตัวใดเนาะอันนี้เป็นเลขในนิมิตเลขในความฝันล่างหัวเลข อาจารย์ก็ได้ตีไว้ ตื่นยามเช้าไปนั่งสาน้ำมันเป็นตะเงึดเด้ กบเต้นขึ้นมาจากน้ำสามตัวมาเหลียวเบิ่งหน้าแม่นแม่นแม่นอยู่เอ้ามันคือบ่ย้านกูวะกบจังไดคือบ่ย้านอันนี้บ่ได้ฝันนี่นี่
นี่ความจริงเรื่องจริง
อันนี้ความจริงนี่นี่
ขึ้นมาพร้อมกันสามตัวเลยติ
ขึ้นมาพร้อมกันสามตัวมันนั่งเหลียวเบิ่งหน้าเฮาเอ้ากูฝันเมื่อคืนมันสิเป็นจริงอยู่มั้งนี่ว่าซั่น
ตีวางไดบัดนี้
เออ <coughs> กบสามตัว กบสามตัวก็ตีว่าเก้าสามเท่านั้นแล้ว
สามเก้าเก้าสามนี่แหละติ
เออสามเก้าเก้าสามเท่านั้นแล้วกันกบสามตัวขั้นตอนยามคืนก็เขาเผากบหนึ่งตัวไปให้ เออกบหนึ่งตัวก็ตีว่าโอ้กบมันตายมันสิเป็นหนึ่งเก้าศูนย์ เออคันตีผู้ใส่กันว่ากบมันมีสี่ขาก็ตีห้าเก้าสี่ เออ มันกบสี่ขาเด้นี่
ค่ะ
เออก็เลยตีไว้อะไร คืนที่สองมาอีกเด้บัด คืนที่สองนางฟ้าคนเก่ามาอีก แต่ว่ามีลูกน้อย เออมีลูกน้อยมาหา มี มีลูกมีลูกน้อยมาหานะ
เดี๋ยวเอานั่น อันนั้นเอาเอาออกมาสักก่อน
ครับ
เอา
เพิ่นมีลูกน้อยมาหาก็เลยว่ามามัน สิ แต่ว่ามื้อฝัน เขาเอากบมาให้ก่อนที่จากไปเขาบอกว่า เด่นหนึ่งรองสอง เออ
อืมเด่นหนึ่ง
มันสิมาตัวใดตัวหนึ่ง แต่งวดก่อนนี่เขาเจ้าว่าเด่นเจ็ดรองแปดมันมาเจ็ด ครับ เพิ่นเพิ่นสิบังไว้ตัวหนึ่งแต่ว่าเฮามักตัวใดพ่อพี่น้องก็รูดไปเบิ่งรูดหนึ่งก็ได้รูดสองก็ดี เอ้เฮาก็แล้วแต่ผู้มักเนาะอ่าศรัทธา อ่าให้มันเป็นบุญเป็นกุศล แต่ว่าอาจารย์ก็ ถือว่าอาจารย์ก็เอาความฝันเอาแนวทาง มาให้พ่อพี่น้อง ถ้าผิดตกก็ขออภัยผิดใจก็ขอให้เป็นมหาเศรษฐีกันเบิดโลดล่ะเอาคำเว้าของเฮานี่ล่ะให้เป็นเศรษฐีก็ขอให้เป็นบุญเป็นบารมี แต่ว่าไปอยู่วัดป่าเลไลตั้งแต่ไปอยู่ก็หวยเพิ่นก็เข้าตลอดนั่นล่ะ เออ ถ้าไปอยู่ที่แรกเพิ่นก็บอกว่าสิเอาน้ำเข้าเอาไฟเข้าน้ำสะดวกไฟสว่างเพิ่นก็ให้เก้าศูนย์ล่างก็ออกเก้าศูนย์เพิ่นให้ตัวใดก็ออกตัวนั้นอยู่ ครับไล่มาไล่มาจนมาถึงสิบสองล้านพุ่นนี้ สิบสองล้านว่าคันอยากปลดทุกข์ให้มันเฮ็ดห้องน้ำให้กูเด้อว่าซั่นมันมาบอก อือ คันห้องน้ำนี่ก็ให้มันเอาโบกมาสี่โบกเพิ่นว่า เออสี่โบกบัดนี้เต่าเพิ่นตาย อือ เต่ามีจักขาเต่ามีสี่ขางวดนั้นก็เลยบอกว่าห้าศูนย์สี่งวดที่ เขาถึงรางวัลที่หนึ่งที่พญานาคขึ้นรถนั่นแล้วล่ะ เออพญานาคขึ้นรถก็มาอยู่นี่กลับไปก็ได้เอาพญานาคไปนำคือเก่าตัว
เอาขึ้นไปนำติ
<laughs> เออสิเฮ็ดจังไดมื้อนั้นแหม เออรถก็กทสามหนึ่งศูนย์สี่แหมออกทั้งบนทั้งล่างแหมโอ้คักเติบอยู่
ได้ โอ้
เออสิเฮ็ดจังได
ได้รางวัลที่หนึ่งเลยติ
<laughs> เขาก็ได้รางวัลที่หนึ่งสิบ สองล้านตอนนี้ก็ได้ไปสร้างตำหนักให้อยู่ แต่ว่าตำหนักเพิ่นแล้วคือสิคักอืมคิดว่าสิคักแล้วว่าใด เพราะตอนนี้ก็ในนิมิตในความฝันก็เป็นจริง แล้วก็ใกล้ๆมื้ออีกเที่ยนึงนะครับอ่าก็สิได้ฝากไว้พี่น้อง เอฟ ซี ญาติธรรมเป็นแนวทางให้สุผู้สุคน อ่า แล้วล่ะเอามาเบิ่งเด้อหนังสือบัดนี้สิให้เพิ่นเบิ่งบัดนี้อืม ข้างคกมาหาอยู่ห้องน้ำ
เดี๋ยวแล้ว เดี๋ยว
อืม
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 ข้างคกมาหากับแปลกอยู่ดิครับ
อาจารย์สมหวังครับขออนุญาตถามนะครับ
ครับผม ครับผม
เลขเด่นอาจารย์สมหวังตัวใดก็ครับ
ครับ ก็มีอยู่เก้าหนึ่งแหละครับเออมี
เลขเด่นไหมครับ
เลเลขเล่นก็คือหนึ่งกับสองครับหนึ่งกับสองแต่ว่าเพิ่นบอกว่าเด่นหนึ่ง
เด่น เด่นหนึ่ง
เด่นหนึ่ง
แสดงว่าร่องสอง
รองสอง ครับ
เด่นหนึ่งรองสอง
เด่นหนึ่งรองสองนะครับเด้องวดนี้ครับให้ให้เฮาติดเลขหนึ่งไว้
ถ้า
เออ
เลขออกกำลังกายมีบ่อาจารย์
ครับ
เลขออกกำลังกายมีบ่ครับ
เลข อันใดล่ะออกกำลังกายมัน
เลขวิ่งเลขแล่นนะอาจารย์
เลขวิ่งอ่ะโอ้ยวิ่งก็วิ่งหนึ่งรวดแล้วออกกำลังกาย
อืม
วิ่งเลยวิ่งหนึ่งไปเลย
วิ่งหนึ่งตัวเดียว
เออวิ่งหนึ่งนะครับพ่อพี่น้องกันคือจังเทวดาเพิ่นมาบอกงวดก่อนเพิ่นบอกอาจารย์ว่าเด่นเจ็ดรองแปด
อ๋องวดนี้เพิ่นให้เด่นหนึ่งรองสอง
อืม
เด่นหนึ่งรองสอง
เส้นวิ่งเส้นแลนมันบ่อาจารย์
เออครับเสี้ยนวินเสี้ยนเสี้ยนแลนเฮาก็ก็ถือว่าเด่น
ครับ
นะครับพ่อพี่น้อง
เลขออกกำลังกายคือหนึ่ง
เออ
รองสองนะครับ
เออ
จับคู่จับคู่นี่มันมี
ครับ ครับ
เป็นจังไดอาจารย์นี่
อาจารย์จับให้เลย
ทั้งนี้ทั้งนี้เป็น
ในในในความฝันก็เลยจับให้
จับเป็นบนเป็นล่างน้ำกันมันบ่ครับนี่
ครับ ครับพองวดก่อนนี่อาจารย์ก็เลยจับให้เจ็ดสามมันก็ออกเจ็ดสามนะ
อืม
อืม
อาจารย์ได้เจ็ดให้เจ็ดสามมันออกสามเจ็ดบ่
งวดนี้อาจารย์จับให้เพิ่น
ครับ
มีแต่ความฝันบ่อาจารย์
จักหางนี่เจ็ดหางเนาะอาจารย์เนาะ
ครับอันนี้เป็นความฝันเด้อครับพ่อพี่น้องเป็นเลขความฝันเลขนิมิตเอา
เป็นเลขความฝันเอา อาจารย์
ครับ
อธิบายให้พี่น้องฟังนำ
เอาสิได้คุยอธิบายพ่อพี่น้องครับอันนี้คืนที่เพิ่นมาให้ความฝันพ่อพี่น้องเพิ่นเอากบมาให้หนึ่งตัวกบ
อ้าว
อืม
นี่ก็คือเผาแล้วเรียบร้อยคือจังเขาเผาไฟแล้วดิเอามาให้ก็เลยเอามือไปจับเอาน้ำเพิ่นกบอันบัดนี้ผู้เอามาให้เป็นผู้ชายเออเป็นผู้ชายก็ได้อาจารย์ก็เลยตีไว้ว่าคันนั้นก็คือสิเป็นอ่าห้าเก้าสี่บัดนี้กบหนึ่งตัวก็สิเป็นหนึ่งเก้าศูนย์นะครับกบหนึ่งตัวอันกบหนึ่งตัวพอฝันแล้วยามมื้อเช้าไปนั่งอยู่สระน้ำในวัดนั่นล่ะ
ค่ะ
มันบัดเต้นกลางยางมาฮอดสามตัวมาเหลียวเบิ่งหน้าแม่นแม่นอยู่เออ
ตื่นเช้ามาฝันเห็นกบอีหลี
เพิ่นเห็นกบอีหลีอันนี้บ่ได้ฝันเด้อพ่อพี่น้อง
นี่เป็นจริงตัวนี้
เออ อันนี้เป็นจริงสามตัวเต้นขึ้นจากน้ำมานั่งเรียงแถวกันถึงสามตัว
ค่ะ
เฮ้ยมันสิบ่แม่นเก้าสามบ่เนาะว่าซั่นอาจารย์ก็ตีไว้เก้าสาม
ค่ะ
เออแต่ว่าหกกับเก้ามันเป็นตัวเดียวกันนี่ก็อย่าลืมนะครับเด้อคันติดเก้าก็ให้ติดหกไว้เพราะหกกับเก้ามันเป็นตัวเดียวกันเพราะงวดที่แล้วอาจารย์ก็ได้บอกได้เว้าให้ฟังอยู่อาจารย์ปล่อยไป
ขอบคุณอาจารย์หลายๆครับ
ครับครับ
เอาลง
อืมเอาจังใดก็ขออ่าขอบ